เลขล็อกวงในของพี่ต่ายอลับแลครับ งวดที่แล้วครับ แปดหกห้า แปดหกหก แปดหกเจ็ด นะครับ เข้าที่ แปดหกห้า ตรงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ครับผมเนาะ งวดที่แล้วนี่ให้วิ่งสาม งวดก่อนนี่ครับผมเนาะ ก็ให้วิ่งห้าครับผม เลขวิ่งเข้ามาแล้วสองงวดติดต่อกันครับผมเนาะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้า ก็ถือว่าเลขเพิ่นน่าติดตามอยู่ครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผม มาดูของพี่ต่ายอลับแลก่อนดีกว่าครับผมเนาะ แล้วก็เน้นย้ำครับผมเนาะ นี่ครับ เลขชุดนี้นะครับจะได้ ก่อนเลขออกประมาณ หนึ่งวันนะครับ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ มาดูเลขม้าเร็วดีกว่าครับ นี่ครับ เลขม้าเร็วของพี่ต่ายอลับแลนะครับ บนครับ สามศูนย์เก้า ครับ ล่างครับ สองแปด นะครับ เลขมาเร็วครับผมเนาะ นี่ครับ เลขมาเร็วของพี่ต่ายอลับแลครับ บนครับ สามศูนย์เก้า ครับ ล่างครับ สองแปด นะครับ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด ครับผมเนาะ ประมาณ สี่หามือครับผม เลขก็ออกแล้วครับ อีกประมาณ สี่ห้า วันเลขก็ออกแล้ว เดี๋ยวผม พา เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งของ พี่ทอพารวยก่อนดีกว่าครับผมเนาะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ทางช่องขอมาครับผมเนาะ ของพี่ทอพารวยนะครับ งวดที่แล้วเข้าที่ หกสามลางตรงๆครับ พี่ทอพารวย อันนี้ชุดบนนะครับ ชุดบนงวดที่แล้ว อันนี้ชุดล่างงวดนี้ ชุด โอเค โอเค เจอแล้วมาครับ มาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าครับผมเนาะ เอฟ ซี ทางช่องก็ถามมาครับผม ของพี่ทอพารวย นี่ครับ พี่ทอพารวยนะครับงวดที่แล้วนี่ล่างเด่นที่หกครับ หกหนึ่ง หกสอง หกสามเข้าที่หกสามล่างตรงๆนะครับหกสามล่างตรงๆนะครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ งวดนี้งวดนี้ครับผมเนาะ ของพี่ทอพารวยครับ ล่างเด่นที่เก้าครับ เก้าสาม เก้าสี่ครับ ตัวกันครับสอง สี่ สอง แปด สาม สาม ศูนย์ สาม แล้วก็สอง ห้าครับ เน้นตัวกันครับก็คือศูนย์ สามนะครับ ต่อมาครับชุดบนนะครับงวดที่แล้วครับผมเนาะนี่ครับหลักร้อยมาที่แปดนะครับให้แปดหกสองเลขออกแปดหกห้าครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับผมเนาะพี่ทอพารวยครับ บนครับเด่นที่สามกับหนึ่งครับ สี่ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม แปด หนึ่ง สาม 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 หนึ่งครับหลักร้อยแปด สาม หนึ่ง หกครับ ชุดสามตัวครับแปด แปด หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด สาม สามครับ เน้นที่แปด สี่ หนึ่งแล้วก็สี่ หนึ่งบนนะครับ แต่ถือว่าช่วงหลังนี้ครับผมเนาะของพี่ทอพารวยครับ เขางวดเว้นงวดเขางวดเว้นงวดครับผมเนาะเลขเพิ่นเคยเข้ามาสามงวดติดต่อกันก็เคยเข้าครับผมเนาะ มาครับมาดูของ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวดีกว่าครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่นะครับล่างอย่างเดียวครับ เลขวิ่ง มีที่มา เลขวิ่งมีที่มา จากเชียงใหม่ครับ จากเชียงใหม่ครับ ล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียวครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว เลขวิ่งก็ถือว่าเข้ามาสองงวดติดต่อกันแล้วครับ งวดก่อนนั้นให้ที่ห้าเลขออกห้าศูนย์ครับ งวดที่แล้วครับให้ที่สามเลขออกหกสามครับผมเนาะ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ครับได้ ห้า หกครับ ห้า หกครับ หนึ่ง สองครับ ห้าหกหนึ่งสองนะครับ ล่างครับ เด่นครับผมเนาะ เด่นที่ หนึ่งนะครับ นี่ครับก็คืองวดนี้นะครับผมเนาะ ให้วิ่งหนึ่งล่างครับผมนี่ครับ วิ่งหนึ่งล่างนะครับ จับคู่ให้นะครับจับคู่ให้มี ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สองครับผม แล้วก็ ห้า หกนะครับ นี่ครับ เน้นที่หนึ่งนะครับเน้นที่หนึ่งสองนะครับ ให้มาสี่คู่ครับผมเนาะ ล่างอย่างเดียวครับ ลงวันที่หนึ่งทับเก้าทับหก แปดครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ ล่างเด่นที่หนึ่งนะครับเด่นที่หนึ่งครับ มีห้ามีหกมีหนึ่งมีสองครับ ห้าหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งสองห้าหกนะครับ เน้นที่หนึ่งสองครับ ถ้าจับเต็มชุดนะครับจะได้ที่ สองหก สองห้านะครับผมเนาะ นี่ครับ กับประมาณนี้ครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ